โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ Fast ก็อยู่กับตัวเดิมเลยนะครับ นั่นก็คือ Plantae นะครับอ่ะก็ซีรีส์ที่ Fast อยู่ด้วยก็จะเป็นซีรีส์ Lean Fast นะครับ ซึ่ง Fast ได้เคยทำ part หนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้ในลิงก์ข้างบนนี้นะครับอ่ะก็เออในซีรีส์ Lean Fast นี้นะครับจะมีรสชาติอยู่ทั้งหมดเนี่ยห้ารสชาติด้วยกัน ก็จะมีรสเมลอนรส Tropical Blend นะครับ Tropical Blend นี่ก็จะออก feel แบบผลไม้มะม่วงเสาวรสอะไรประมาณนี้แต่ว่ารสชาติก็จะออกหวานนะครับแล้วก็เออจะมีตัวอาซาอิเบอร์รี่นะครับกลิ่นก็จะออกแบบพรุนๆนิดนึงนะครับซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยฟาสได้ทำรีวิวไปสามตัวนะครับก็คือสามตัวที่ฟาสกล่าวมาเหลืออีกสองตัวฟาสก็จะเอามารีวิวเรื่องรสชาติให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้นะครับก็ด้านขวามือฟาสนี้นะครับนั่นก็คือรส Classic Coffee อ่าก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งด้านซ้ายมือของฟาสนี้นะครับนี่ก็จะเป็น Lean Chocolate นะครับอ่าก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นสองรสชาติคลาสสิกที่แบบไม่ว่าจะเป็นโปรตีนยี่ห้อไหนก็ต้องแบบมีกันเลยนะครับสำหรับรสกาแฟกับช็อกโกแลตนั่นเองเนาะก็ตัวซีรีส์ของ Lean Fast เนี้ยอย่างที่ฟาสได้เล่าไปใน part แรกเนาะว่าตัวเนี้ยเอ่อสิ่งที่มันพิเศษกว่าในซีรีส์ธรรมดาเนี่ยก็คือเขาจะมีการใส่ acetyl L-carnitine เข้ามาซึ่งไอตัว acetyl L-carnitine เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในการลำเลียงไขมันไปเผาผลาญนะครับช่วยเผาผลาญไขมันนั่นแหละว่าง่ายๆก็จุดประสงค์นะครับของการทำซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับก็แน่นอนว่าเหมาะกับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักต้องการจะ burn ไขมันหรือว่าแบบออกกำลังกายอยู่อยากเสริมทั้งโปรตีนด้วยแล้วก็กระตุ้นการเผาผลาญไปในตัวด้วยนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะโดยในวันนี้น้ำที่ฟ้าเตรียมมาฟ้าก็จะใช้สองร้อยมิลลิลิตรเท่ากับครั้งที่แล้วเลยซึ่งครั้งที่แล้วที่ฟ้า เอ่อลองไปสามรสชาติเนาะฟ้าก็ใช้น้ำสองร้อยมิลลิลิตรเท่ากันนะครับมาครั้งนี้ก็จะใช้เท่าเดิมเลยเนาะจะได้เอ่อมีมาตรฐานเดียวกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปลองกันเลยละกันอ่ะฟ้าลืมบอกไปนิดนึงเนาะสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเนาะก็เจ้าตัวแพลนเต้ตัวนี้นะครับสองช้อนตวงจะให้โปรตีนสิบหกกรัมนะครับไขมันมีอยู่ทั้งหมดประมาณสองกรัมนะเมื่อกี้ที่ฟ้าดูคร่าวๆมาแล้วก็จะมีโปรตีนพืชห้าชนิดเหมือนกับในซีรีส์ทั่วๆไปเลยของเขาที่เขามีมานะครับแล้วก็ตัวช้อนเนี่ยก็จะเป็นตัวช้อนที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับซีรีส์ที่แล้วเนาะสองช้อนขนาดนี้ก็จะให้โปรตีนสิบหกกรัมด้วยกันมาอ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าฟ้าเปิดฝาไว้ทั้งสอง ข้างเลยละกันเนาะก็เดี๋ยวฟ้าจะชงเจ้าตัว coffee ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวชงช็อกโกแลตเนาะเออทั้งสองตัวเนี้ยที่ฟ้าลองมาทั้งหมดเลยนะทั้งทุกลายทุกซีรีส์ของแพนเต้เนี่ย จะละลายง่ายมากๆก็เหลือแต่ว่าจะมีฟองหรือเปล่าแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ ก็ใส่สองช้อนเนาะ ก็ตัวนี้นะครับฟ้าได้ลองชิมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะเอามาชิมแล้วก็มาพูดถึงรสชาติให้เพื่อนๆฟังกันเลยจะได้เห็นภาพชัดๆ อ่านี่ก็ละลายหมดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวฟ้าขอดูฟองนิดนึงเนาะ ไม่ไม่ถือว่าเยอะนะครับมีฟองจากการเขย่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าเออทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็จะค่อยๆแตกไปนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวของ coffee นะครับมาตัวของช็อกโกแลตสักหน่อย หนึ่งช้อน สองช้อน อืม ก็ละลายแล้วนะครับอ่ะเขย่าให้ละลายดีๆ โอเคนะครับอ่ะ ก็มาดูกันเนาะทั้งสองตัว ของช็อกโกแลตเนี่ยจะแทบไม่มีฟองเลยนะครับแต่ว่าถ้าของกาแฟเนี่ยอ่ะไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะถ้าดูขอบๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นชั้น layer ของฟองขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็ตัวกาแฟจะมีฟองเยอะกว่าตัว ตัวช็อกโกแลตแต่ถ้าถามว่าแบบอุ้ยเยอะแบบฟูฟอดเป็นเหมือนแบบกินเบียร์อะไรงั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีนิดนึงนะครับในขณะที่ช็อกโกแลตเนี่ยถ้าเราดู layer ดีๆเนี่ยก็จะแทบไม่มีฟองเลยนะครับอ่ะก็สำหรับคนที่ท้องอืดง่ายเนาะทานฟองเข้าไปเยอะๆก็อาจจะท้องอืดได้เดี๋ยวมาลองที่รสของ coffee กันก่อนเลยละกันนะครับว่ารสของ coffee เนี่ยจะเป็นยังไง มีความขมแบบรู้สึกได้นะครับแล้วก็รสชาติจะติดไปทางแบบ ขมขม เหมือนกิน อะไรคั่วสักอย่างคั่วๆไม่ไหม้ จะเป็น feel นั้นถ้าถามว่าแบบกลิ่นออกไปทางกาแฟเลยไหมก็ไม่ใช่จะออกไปเป็นแบบพวกเหมือนมอคค่าเหมือน เอ่อกินกาแฟ three in one ไหมก็ไม่ใช่นะครับเด่นๆก็จะเป็นรสขมกับหวานขึ้นมาสองรสหวานมากไหมไม่มากนะครับหวานไม่มากอ่ะสำหรับตัว รสกาแฟก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าถามฟาสหรอ เหมือนกินกาแฟไหมฟาสให้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน ประมาณนี้ความคล้ายกับการกินกาแฟเย็นนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ถ้าเทียบกับกาแฟจริงๆนะครับ อ่ะ มาตัวรสช็อกโกแลตกันบ้าง Lean Chocolate นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตัว Lean Chocolate เนี่ย จะคล้ายๆกับการกิน ช็อกโกแลตเย็นมากๆ อยู่กึ่งๆนะครับ ระหว่างเหมือนกินโกโก้เย็นกับช็อกโกแลตเย็นน่ะ เหมือนอยู่ตรงกลางประมาณนั้นเลย เออ ตัวช็อกโกแลตมีความเข้มออกรสติดขมปลายๆนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้หวานมาก ถ้าถามว่าสองตัวนี้ระหว่างกาแฟกับช็อกโกแลตเนี่ย ตัวไหนหวานกว่ากัน ฟ้ารู้สึกว่ากาแฟเนี่ยถึงแม้จะติดขมแต่รู้สึกว่าจะออกหวานกว่า ตัวช็อกโกแลตก็จะเป็นเหมือน feel แบบกินช็อกโกแลตแบบเข้มๆนิดนึง แต่ไม่ถึงกับ dark นะครับ แต่ว่ารู้สึกได้ถึงความเข้ม ก็อ่ะเรื่องของรสชาติก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับ เพื่อนๆชอบ feel ไหนก็ไปลองซื้อกันนะครับ ถ้าส่วนตัวฟ้าถามว่าระหว่างกาแฟกับช็อกโกแลตฟ้าชอบ รสไหนมากที่สุดนะครับ ฟ้าชอบ เอ่อช็อกโกแลตมากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับความเป็นช็อกโกแลตที่เรากินเนี่ยมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันกินง่ายมากกว่า ในทางกาแฟเนี่ยฟ้าว่า ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นคอกาแฟโดยตรงอ่ะ มันจะมีรสขมติดฟ้าว่าอาจจะกินยากสำหรับบางคนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เหมาะกับใครอย่างที่ฟ้าบอกไปแล้วเนาะ ก็คือเหมาะกับคนที่อาจจะต้องการเผาผลาญไขมัน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ เติมกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย พร้อมกับ ลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันไปในตัวด้วยก็จะเหมาะมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันมี L-Carnitine นะครับที่ช่วยในการเผาผลาญมากขึ้นด้วยนะครับ แคลอรี่ไม่สูงมากนะครับหนึ่ง serving นะครับ แคลอรี่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่เท่านั้นเองนะครับ ส่วนวิธีการกินเท่าที่ฟ้าลองมาทั้งหมดเนาะห้าตัว ฟ้ามีความรู้สึกว่าน้ำสองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยมันน้อยไปนิดนึง มันทำให้ ตัวรสชาติของเอ่อแพลนเต้ในซีรีส์เนี้ยมันค่อนข้างจะเข้มข้นไปนิดนึงนะครับ ถ้าฟ้าแนะนำฟ้ารู้สึกว่าถ้าเพิ่มน้ำเป็นประมาณสัก สามร้อย สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับฟ้าว่าจะกำลังดีแล้วมันจะกินง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างตัวฟ้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าอย่างกินกาแฟหรือว่าช็อกโกแลตที่มันมีความเข้มความหนืดสูงๆอ่ะฟ้าจะมีความรู้สึกว่ามันเลี่ยนแล้วมันก็กินยากนะครับ วิธีการแก้ง่ายๆก็คือ เราอาจจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปสักนิดนึงอย่างที่ฟ้าแนะนำเนาะเป็นสักประมาณสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็ได้กำลังดีนะครับ ถามว่าปริมาณน้ำส่งผลหรือเปล่า เพราะว่าข้างๆกล่องเนี่ยข้างๆกระป๋องเนี่ยเขาเขียนว่าให้เติมน้ำสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ แล้วเราไปเติมสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าฟ้าก็ต้องบอกว่า ปริมาณที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อสารอาหารที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าเราจะเติมน้ำสองร้อยหรือว่าสามร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าเรากินจนหมดแก้วได้นะครับสุดท้ายแล้วสารอาหารที่เราได้รับเนี่ยมันก็เท่าเดิมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือการที่เราใส่ตัวโปรตีนเนี่ยเข้าไปสองช้อนเท่ากันนะครับอ่ะคร่าวๆก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ฟ้าช่วยทำรีวิวนะครับหรือว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฟ้าก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับฟ้าด้วยครับสำหรับในวันนี้นะครับฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ